ครับพี่น้องสวัสดีครับ มื้อนี้ก็พ้อกันคือเก่านะครับกับเอ็ม.คนหาปลานะครับ มื้อนี้หมายของเฮาก็อยู่ที่แก่งน้ำต้อนนะครับพี่น้อง นี่สภาพหมายครับ เดี๋ยวพาลงไปเบิ่งน้ำนะครับ นี่ครับ สภาพหมายก็ จะเป็นป่าบัวเป็นส่วนใหญ่นะครับ ป่าบัวฝั่งนี้ก็ป่าบัว ตรงนี้ เขาน่าจะ จกปล่อยน้ำ น่าจะเอาน้ำออกนะครับพี่น้องเบิ่ง นี่ครับ น่าจะจกปล่อยน้ำออกไปผลนะครับ น้ำใสอยู่พี่น้องน้ำใสอยู่ สีน้ำใสอยู่ครับ รถกะนี่แหละครับเลี้ยวเข้ามาตรงเคยเห็นบ้านนี่ยังบ่นี่ครับ นะครับครับ มานำทางนี่ละ จอดไป ก็ลงตามฝั่งนะครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นถ้าติดตามมันนะครับมื้อนี้ว่าจะเป็นจั่งใดนะครับ นี่พี่น้องครับมาเบิ่ง ผลงานกันครับ ก็ได้ปลาดู ใส่นี่ก็ สี่โลนะครับ ประมาณสี่ห้าโลนะครับ พี่น้อง ใส่งามๆนะครับปลานิ่นตัวนึงครับ นี่ครับพี่น้องกุ้งน้ำต้อนครับ กุ้งใหญ่น้ำต้อน <laughs> ใส่งามๆนะครับ ใส่งามๆขายาวๆนี่ครับ โอ้น้ำน้ำต้อนก็มีกุ้งเด้อครับพี่น้อง นี่ มื้อนี้ก็บ่หมานปานใดครับ มื้อนี้ผมก็ลงฟังนี่ครับพี่น้องฟังเห็นละจอดรถไว้นี่ละ นี่ครับเป็นป่าบัว แต่ป่าไม้ก็เป็นป่าบัว สองฝั่งนะครับตรงนี้จะเป็นถนนนะครับ ถนน เห็นละเขามา ขับรถเขามาจอดนี่ก็ได้ครับ ฮะมื้อนี้ก็ ฝากไว้ตามนี้นะครับ ผลงานเฮาก็ พอได้ เหลียวแรงครับกุ้งมาแต่ไสหนอครับกุ้ง ครับกุ้งสองตัว มาจั่งใดบุ ปลาดูใหญ่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันเด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจกันครับ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับมื้อนี้เอ็ม.คนหาปลาก็สิได้ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ มื้อนี้ก็สวัสดีครับ ปลาดูพี่น้องปลาดู ปลาดูใหญ่ครับสี่โลห้าโล ประมาณนี้แหละครับแล้วก็ ปลานิ่นตัวนี้ก็ น่าจะ โลหนึ่งนี่ดอกครับ แล้วก็ได้ของแถมมาครับของแถมก็เป็นกุ้งนะครับพี่น้อง ครับเป็นกุ้งนะครับ นะครับขอลาพี่น้องไปทำนี้แล้วครับ